กลับมาในช่วงของ Business Matching ครับ วันนี้บอกเลยว่า <laughs> ด้านหลังนี่คือแบบคำรามมากๆเลย เพราะตอนนี้เขามาทั้งหมดตอนนี้รอบที่สี่แล้ว กับสมาคมอารักขาบุคคลสำคัญ ช่วงนี้ความปลอดภัยไม่ค่อยมีเนาะ เราต้องดูแลตัวเองกันอย่างหนึ่งเลย และที่สำคัญถ้าบอกว่าใครอยากจะมีสมาคมอารักขาที่คอยอารักขากันแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวเลยนะ ปกป้องของเราให้ความปลอดภัยให้แบบชั้นเยี่ยมเลย ต้องสมาคมนี้เลย วันนี้ต้องขอต้อนรับเลยครับ คุณนรธามณีนาคและดรทิติวัฒน์ถนอมสินสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
วันนี้อลังการมากคากิโนะวันนี้ยังไงเธอดูเรียบร้อยเป็นพิเศษ
อุ้ย ไม่ฉันเจอผู้ชายเธอ
เออ
ก็ต้องอย่างนี้แหละแบบว่าเรานั่งสวยๆ
คนไหนเลือกสิ
เราไม่ถูกเลยอ่ะโอ้ยแมนแมนบึกบึกเลยอ่ะ
อ่ะ นะเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก่อนละกันอ่ะเริ่มท่านแรกเลยครับแนะนำตัวเลยครับ
แต่ต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะเลิกฉันหรือเปล่า
เออ
สสวัสดีครับผมนรธามณีนาคครับผม มามาในนามนายกสมาคมอารักขาบุคคลสำคัญครับ
ครับอ่ะอีกท่านละครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมดรธิติวัฒน์ถนอมสินครับ เป็นเลขาฝ่ายวิชาการครับ
นะบอกเลยว่าหลังจากออกจากรายการเราไป คนสมัครเข้ามาเยอะมาก แล้วนี่คือมานี่คืออลังการขึ้นเรื่อยๆนะ วันนั้นก็คือรับสมัครเกี่ยวกับสมัครบอกเล่าอารักสมาคมอารักขาอีกรอบหนึงดีกว่าเกี่ยวกับยังไงบ้างคะ
คือสมาคมอารักขาบุคคลสำคัญเนี่ยที่ผมได้จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเกิดจากแรงบันดาลใจที่ว่า ในอดีตผมเคยเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
สืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็ทำหน้าที่อารักขาบุคคลสำคัญซึ่งมีทั้ง ข้าราชการต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะ แล้วก็เลยคิดว่าเมื่อตัวเอง ออกมาประกอบอาชีพเป็นเอกชนแล้วก็เลยอยากจะพัฒนาวิชาความรู้ความสามารถให้มีมาตรฐานทัดเทียมกับสากลนานาประเทศทั่วไปนะครับผม
ครับอ๋อก็เรียกได้ว่าก็คือเตรียมความพร้อมเนอะสำหรับคนจะเข้ามาสมัครเนอะก็เขาเปิดมานานแล้วด้วย
เออ
แล้วก็บอกเราวิธีการสอนของเขาก็คือเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานสากลเลย
อืม
อีกท่านละครับ
ครับ ภัยคุกคามในปัจจุบันเรื่องความปลอดภัยนี้ครับ
ครับ
มันจะมาในรูปแบบของทางโรงเรียนทางโรงพยาบาล
อ่า
ทีนี้เราจะมีมาตรการวิธีป้องกันยังไง เราต้องมาเรียนที่สมาคมอารักขาครับเพื่อที่จะ
โอเคนะ ค่ะ
ดูแลครอบครัวตัวเองดูแลสถานศึกษาโรงพยาบาลของเรา
เรียกว่าทุกที่หลายๆคนใช้เยอะมากๆเลยใช่ไหมคากิโนะคากิโนะอยาก
ครับ ครับผมใช่ครับ ครับ
ใช่
อยากใช้ไหมส่วนตัว
โอ้ยอยากใช้มากเลยเนี่ยคือเวลาพอฉันไปไหนอะคือฉันเป็นผู้หญิงสวยอะเออ
เธอสวยอะเนาะเออลืม
ฉันก็อยากแบบว่ามีผู้ชายตามสักสี่คนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือบังเธอหรือเธอบังเขา
ไม่
ว่า <laughs> ต้องให้เขาอารักขาเธอใช่ไหม
เออ ถ้าเกิดสวยอย่างเงี้ยค่ะเวลานั้นนะ
เออ
มีอารักขาฉันสี่คนอะเออ
ต้องกี่คนนี้ด้วยไซส์นี้ต้องกี่คนสักหกดีไหมครับท่าน
คือคือจริงๆเนี่ยเราจะจะจะประยุกต์มาตามอ่าหนึ่ง
ค่ะ
ระดับของภัยคุกคาม
ค่ะ
เรื่องที่สองคืองบประมาณและสถานการณ์นะครับอย่างเช่นถ้าภัยคุกคามต่ำก็ใช้ว่าคนหรือสองคนก็พอแล้วแต่ถ้าระดับปานกลางไปไหนมาไหนแล้วอ่ามันต้องมี
อ่า อ่า
การวางแผนล่วงหน้า
ครับ
ก็ใช้สักสองคนสามคนถึงสี่คน แต่ถ้าประมาณว่าภัยคุกคามระดับสูงโอ้แต่นี่มาเต็มทีม
ครับ ต้องใช้เยอะนะ
ที่เราเรียกว่า security package นี่ต้องเต็มแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะมีประมาณห้าคนขึ้นไปอะไรประมาณประมาณนี้นะครับ
ห้าคนขึ้นไป ครับ
แล้วอาจจะมีการวางทีมหนึ่งชุดล่วงหน้าชุดสอบสอดแนมอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่าต้องมีการวางพอก่อนที่เราจะเริ่มงานต้องมีการเอ่อสืบทราบข้อมูลจากทางลูกค้าก่อนแล้วก็ผู้คนจำนวนคนที่เข้ามาอยู่ในงานต้องไปเจอสถานการณ์บ้างต้องมีประชุมกันก่อนไหมครับ
ต้องมีครับผมแล้วต้องมาวางแผนกันก่อนตามหลักการของหนึ่งของอ่า การวางแผนนะฮะวางแผนแล้วเราก็จัดทีมปฏิบัติการ
ค่ะ
แล้วก็ออกปฏิบัติการนะครับผม
โอเคอ่ะเรามาสัมภาษณ์ข้างหลังกันบ้างบอกเลยวันนี้มาหลากหลายคนแล้วแต่ละคนบอกเลยว่าเนื้องานแต่ละคนได้รับมานี่มีสะพรึงสะดุงมากๆเลยอ่ะแนะนำตัวสองท่านข้างหลังก่อนเลยอ่ะด้านนี้ก่อนเลยครับ
ครับผมอ๋องนิติกรครับ
คุณอ๋องนิติกรครับอีกท่านละครับ
ซินหญิงวิลันวีค่ะ
อ่าครับอ่าอ่าอีกสองท่านละครับ
ครับผมนายอธิวัฒน์มังคลาชครับผม
ครับอีกท่านละครับพูดดังนิดนึงนะครับ
ครับผมอภิวัฒน์กุลคำครับ
อ่าเรามาถามเลยก่อนอ่าเริ่มทางด้านขวามือนี้ก่อนเลยเนาะสถานการณ์ที่เคยทำมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เป็นสถานการณ์ซึ่งหน้าแล้วก็เหลียวแล้วก็ advance ครับคือเรา
ครับ
จะไม่คิดไม่ได้ครับว่าลูกค้าหรือ วี ไอ พี จะไปทางไหนครับเพราะว่าเรา
อ๋อ
เป็นสถานการณ์ซึ่งหน้าตลอดครับเป็น advance นะครับ
อ่าฮะบอกเออเคยเขาเรียกอะไรติดตามแฟนของคุณลิซ่าเหรอครับ
ครับผมเออเป็นโดนแยกไปที่ภูเก็ตแล้วก็เป็นหัวหน้าชุดดูแลคุณเฟเดริกครับเป็น my friend ของคุณลิซ่าครับแล้วก็
อ๋อ
ขับรถให้มิสเตอร์มันโดครับอดีตนายทหารแล้วก็
โอ้ ว้าว
แล้วก็เอ่อดูแลนักธุรกิจเอ่อหุ้นส่วนสายการบินอาหรับเอมิเรตส์ครับผม
โอ้โห
โอ้เรียกว่า
ถ้าบอกว่าระดับนั้นมาเนี่ยใช้ประมาณกี่คนครับ
เอ่อทีมผมจะจัดอยู่สามคนครับ
สามคนก็คือประกบแปลว่าเอ่อหนึ่งคนต่อสามเหรอฮะ
อืม
เอ่อใช่ครับเราวางเป็นบางทีถ้าเราดูแลเป็นครอบครัวเขา
ซ้ายขวาหลังอืม
ข้างหน้าก็ advance ครับแล้วก็ตรงกลางแล้วข้างหลังคนหนึ่งครับแล้ว
คำว่า advance คือต้องมีสามคนขึ้นต่ำถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
สามคนขึ้นต่ำอ๋อโอเคก็ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ
เออ
อ๋อแล้วก็คือไปที่จังหวัดแล้วนะปล่อยที่
เออผมโดนไปภูเก็ตครับแล้วก็ไปอยู่ที่เบตงยะปัตตานียะลาครับ
ภูเก็ตเนาะ อย่างนี้ดีกว่าด้วยความที่เป็นคน
ว้าว
public อย่างคากิโนะเป็นคน public แล้วนี่คุณเอ่อแฟนเอ่อ boyfriend คุณคุณลิซ่าก็เป็นคน public เขาจำหน้าได้แล้วเขาขออยากถ่ายรูปแต่ว่าสมมติว่าเขาไม่ได้อยากให้ถ่ายทำไงครับเราต้องต้องป้องยังไงให้มันดูสุภาพ
เออเราต้องบอกตรงนะครับก็ต้องใช้เงินฮะจ่ายให้แม่บ้านที่วิลล่าหรือ หรือว่าเป็นช่างภาพที่ต้องใช้เงินนิดนึงครับใช่ครับนิดนึงถึงจะได้รูปอะครับ
ต้องให้ private นิดนึงเนาะ อ๋อคอยเกลี่ยอ๋อโอเคเข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจแล้วถ้าเกิดก็ต้องต้องต้องความ privacy ของเขาอะเนาะอ่ะอีกท่านละครับอีกท่านละครับ
ครับมันเป็นความลับของเขาครับ
ก
เคสยังไงบ้างเอ่ย
็ อ่าดูแลดูแลนักธุรกิจด้วยค่ะแล้วก็
ครับ
นักฟุตบอลแชมป์โลกที่ปลดระวางไปแล้วอย่างอ่าเดวิดจิโนล่า
อ๋อ ครับ
ดิกูเลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ เขามาทำอะไรที่ประเทศไทยอะ
มาตีกอล์ฟ
มาตีกอล์ฟเอามาตีกอล์ฟ
ใช่เป็นการส่วนตัว
ก็คือเป็นการส่วนตัวแต่เขาต้องใช้พวกนี้ใช่ไหมเขาอยากได้ใช่ไหม
ใช่ ใช้ใช้ค่ะ
ดูแลเขายังไงบ้างครับเริ่มจากสมมติว่าเขาลงจากสนามบินแล้วไงต่อ
ก็ไปรับไปรับที่สนามบิน
อ่า
พามาที่พัก
พามาที่โรงแรม
อ่าเป็นเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นเอ่อเหมือนเป็นบ้านนะคะ
แบบเป็นบ้านอ๋อ่
ใช
แล้วก็ดูแลแล้วก็คือเขาสมมติว่าเขาใช้ทั้งหมดทั้งหมดสามวันก็คือดูแลไม่ว่าเขาจะทำกิจกรรมอะไรเราต้องรู้ตารางคิวหมดเลยสมมติเขานัดเราแปดโมงเราต้องตื่นกี่โมง
ใช่ค่ะ โอ้ต้องเตรียมต้องเตรียมตัวคือแบบตลอดเวลาเลยเพราะว่าคือเราดูแลเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
พระเจ้าจอร์จถามนิดนึงแล้วเราต้องเข้าห้องน้ำอาบนงอาบน้ำทำไงครับต้อง
อ๋อ
อ๋ออ๋อไม่คือเขาจะจะจะอยู่ในห้องของเขา
สลับยังไง อ่าไม่แล้วแล้วแล้วหมายถึงว่า
อ่าพอพอพอถึงเวลาอยากไปตีกอล์ฟหรืออะไรเงี้ยเราจะรู้เวลาละใช่
ครับ เขาจะแจ้งก่อน อ๋อ
อาจะต้องมายืนรอแล้วก็พาไปแล้วก็ติดติดตาม
ติดตามตลอดแปลว่าในขณะที่สมมติว่าเขาพักเราต้องจัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
standby เอาตรงๆนะต้องนอนชุดนี้เพราะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ถูกปะ
ใช่แล้วค่ะ
ฮึบแล้วลุกเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ไว้ก็ต้องใส่ทุกอย่างต้องแบบพร้อม
เออ
วอลเวอร์ทุกอย่างต้องชาร์จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วแล้วการเป็นผู้หญิงนี่ลำบากไหมคะสำหรับในการทำอะการอารักขาผู้ผู้นำเนี้ยค่ะ
อือฮึ ในส่วนตัวคิดว่าเพศสภาพของของเราไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะ
ค่ะ
เราสามารถทำอาชีพนี้ได้หมดเลย
โอ้โหต้องแกร่งด้วยเนาะ
อยู่ที่ความสามารถแล้วอยู่ที่
ความกล้าอดทนด้วยเนาะ
หัวใจ เพราะว่าภัยคุกคามทุกวันนี้คือแบบว่า อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าคาดหวังว่าภัยคุกคามมันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ
อ่
แต่คุณ
อืม
า
จงมุ่งหวังว่าคุณจะเป็นผู้ตอบโต้มันได้และคุณจะต้องอยู่เป็นผู้รอด
อ่า
อ่าเอาอย่างนี้ว่าจบจบทางด้านไหนสายไหนมาก่อนก่อนเข้าสมาคมแบบเป็นเทควัน
โอเค
ก็
โดไหมหรือว่าไง
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะต่อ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 สู้ระยะประชิดตัวเพราะว่าพ่อเป็นทหาร
ด้านเกีฬา ต่อสู้ต่อสู้ อ๋อถูกฝึกมาแล้วด้วยไงแ
ใช่
อ๋อ
ล้วก็มีความชื่นชอบ
ได้ได้ได้มาจากพ่อใช่แล้วก็มานี่เลยคือสายอารักขาบุคคลสำคัญเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วโอ้โหไม่ธรรมดา
อ๋อ แล้วเรามาฟังคนถัดไปก่อนเนาะ
เออนะ
เออ
อ่ะมาอีกฝั่งหนึ่งเลยครับอ่ะมาเลยครับ
ครับผม อธิวัฒน์มังคลานะครับ
ครับ
ก็เอ่อเคยทำงานกับเอ่อ ท่าน ผู้ใหญ่ครับหลายๆท่านนะครับเอ่อครับแล้วก็นักธุรกิจครับเอ่อหลายๆท่านเหมือนกันครับผม
ครับ
ก็เอ่อ
เหตุการณ์ครั้งไหนที่แบบรู้สึกว่าทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นจังเลยมีไหมคะ
อ๋อมีครับบางครั้งก็อาจจะมีผู้คนที่เอ่อจะฝ่าเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับผมก็ต้องกันไว้ครับผม
ครับ
อ่าเพื่อที่ว่า วี ไอ พี ของเราหรือว่าเอ่อ อ่าผู้บริหารของเราจะได้รับความปลอดภัยครับผม
อ่า สมมติสมมติว่าเขาบอกเอ้ยเขาเป็น เอฟ ซี เราอะรู้ว่าเขาบอกว่าเราเป็น เอฟ ซี เขาส่งจิตมาให้คุณว่าเขาเป็น เอฟ ซี ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมเขาต้องการเอาแบบเร็วๆไอ้พวกนี้ก็รู้เร็วเขาเซลฟี่มาอันนี้เป็น เอฟ ซี คนนี้ปุ๊บแล้วเราจะป้องยังไงคะให้ดูสุภาพ
อ๋อก็คือก็ต้องป้องกันไว้ด้วยด้วยการที่
กันไว้ก่อนด้วย
อ่าครับกันกันไว้ก่อนครับผม
อ๋อบางทีเซลฟี่เนาะแต่แบบหันมาอีกทีแบบอาจจะเอาแบบอะไรนั่นนั่นดีเนาะก็มันคิดได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ใช่
เราต้องแบบว่าเป็นคนขี้ระแวง
<laughs> ก็ต้องก็
ต้องระแวงเอ๊ะต้องเอ๊ะตลอดเวลาเ
ก็ต้องหูตาไว
ใช่
อ๊ะอะไรต้องหูตาไวด้วยโอ้โหต้อง
ด้วยครับ ครับใช่ครับ
อันนี้เขาเอาตรงๆนะครับบางทีฝึกเหมือนสุนัขเหมือนกันเนาะมันต้องดมกลิ่นนะมันต้องแบบว่ามันต้องแบบไวถูกไหม
อ่า ถูก
มันต้องสังเกตเนาะ
อืม
เออว่าคนนี้แบบสายตาต้องไวมากคือบางทีแบบอ่ะบางคนใส่แว่นแปลว่าอีเลนนี้ต้องแบบไวมากใครจะเข้ามาด้านคงด้านข้างถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ ครับผม
อีกท่านหนึ่งบอกว่าเข้มสุดเลย <laughs> ชงมาแล้วเรียบร้อยยังไงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอภิวัฒน์กุลคำนะครับ
ครับ
ก็ ทำงานอารักขานะครับ ก่อนหน้านี้ก็อดีตนะครับพลร่มรถพิเศษนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็หลากหลายอาชีพนะครับ ก็เข้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็มาเป็น นักเรียนอารักขาบุคคลสำคัญที่นี่นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปงานอารักขานะครับของ อ่าผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ของไทยเรานะครับ หลายๆพระองค์นะครับ แล้วก็ทำงานติดตามกับอ่าจีนเทานะครับ
อืม
แล้วก็เป็นคน ขับรถคุ้มกัน
ค่ะ
กับอ่าทูตปาเลสไตน์นะครับ
อ๋อโอ้โหแต่ละแต่ละเบอร์ที่เอ่ยมาไม่ธรรมดาจะบอกว่าพอเราขับรถคุ้มกันแล้วก็เกี่ยวกับรถเนี่ยเราตัวเราเองต้องใส่เสื้อเกราะกันกระสุนด้วยไหมคะ
ครับ อ่าเป็นแล้วแต่หน้างานครับ บางทีถ้าเกิดว่าหน้างานมันเสี่ยงเราก็ใส่นะครับ
อืม
ถ้าเกิดอันไหนดูแล้วมันไม่เสี่ยงเราก็ปกติครับ
ค่ะ แบบไหนที่คิดว่าเสี่ยง
อ่าเราก็ต้องดูครับว่าอ่า วี พี เรานะครับ มีโจทย์มีศัตรูตรงไหนไหม
อ๋อโอเค อุ้ยอย่างนี้คากิโนะต้องใส่หลายชั้นเลย <laughs> โจทย์เยอะตั้งแต่หน้าประตูแปลว่าอุ้ยอย่างนี้เขาเข้าห้องน้ำลำบากหมดนะพูดถึงเขา
เออ พูดถึงตัวเองทำไมอ่ะ โอ้
safe ไง safe safe
save ใช่ไหม save
safe ใช่ไหม ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนเออจะบอกว่าพอเวลาจะจะเข้าห้องน้ำห้องท่าสมมติว่าต้องแต่งตัวขนาดนั้นเราก็ต้องเต็มที่เลยใช่ไหมเราก็ต้องแต่งเต็ม
เออ
ใช่ครับ
เหนียวเลย
ใช่ครับ
อุปกรณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับคนที่เป็นอารักขาคืออะไรคะ
อ่าปัจอันดับแรกเลยหัวใจของอารักขานะครับ ก็คือความดีความซื่อสัตย์นะครับต่อวี
ครับ ครับ
พี นะครับ ส่วนเรื่องอาวุธนะครับ เราอยู่ที่ดุลพินิจของ วี พี นะครับ เพราะว่าบอดี้การ์ดนะครับ ไม่จำเป็นต้อง acting หรือว่ามีพกอาวุธอะไรบ้าง
ตลอดเวลามันดูน่ากลัวไปอ่า
ใช่ครับ ครับ
ก็ดูให้มันดูแบบว่าเข้าเข้าสถานที่ปกติได้ด้วย <laughs> ให้ปกติด้วยแต่ถามว่ามีหลังหลังหลังก็มีบุคคลสำคัญใช้พวกอารักขาเยอะเพราะมันคือความปลอดภัยที่เขาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่เลยอ่ะกลับมาที่ท่านในหนึ่งครับเชิญเลยครับจะสอบถามว่าสมมติใครที่สนใจอยากจะเข้ามาสมัครหรือว่าตกงานหรือว่าอยากจะเข้ามาเรียนรู้คุณสมบัติสำคัญมีอะไรบ้างคะ
อืม
งานอารักขาบุคคลสำคัญภาคเอกชนนะครับของเราไม่จำกัด วัยวุฒิเพศวุฒิและการศึกษานะฮะเหตุเป็นเพราะว่า
ครับ
มันจะเหมือนกับเป็นทางเลือกสายอาชีพใหม่หนึ่งนะขึ้นมาดังนั้นเราจะสอนให้เขาได้รู้ถึง ทักษะความสามารถนะฮะ อย่างเช่นการป้องกันตัวเองหลักการบริหารความปลอดภัยในพื้นที่หลักการเดินการติดตามหลักการคุ้มกันนะครับ
ครับ โอเคอ่ะ สุดท้ายแล้วครับ ท่านอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเข้ามาเรียนบ้าง
ครับสำหรับคนที่อยากเข้ามาเรียนครับเราเปิดโอกาสให้ได้เรียนกับทุกคนครับเปิดสอนแล้วเพื่อจะเอาไปใช้ในครอบครัวเอาเป็นผู้ติดตามเป็นทางเลือกใหม่ที่เราจะต่อยอดในงานอาอาชีพอารักขาบุคคลสำคัญครับ
โอ้โห คาคิโนะเรียกได้ว่าวันนี้ได้รับความรู้เลย และสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเข้ามาทำงานตรงส่วนนี้ เขารับสมัครนะ แล้วก็เข้าไปส่องในเพจเขาได้ที่ขึ้นหน้าจอก็จะเป็นสมาคมอารักขาบุคคลสำคัญนะ เข้าไปติดตามใน Facebook ได้เลย ก็ติดตามทุกช่องทางเขามีทั้ง Facebook TikTok ครบเลยนะ ใครที่อยากสมัครก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
อ่าคุณผู้ชมครับพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการในรายการกัดมันบันเทิงสักครู่เดียวครับ